ที่
เล่นไว้ไหม
อืม
อเมริกาอยู่ข้าง
มีแล้ว ครับเราไปเที่ยวกันนะครับที่ปราสาทศีขรภูมินะฮะ ปราสาทศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับปราสาทเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ และก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราสองบ่าวนะฮะสองหนุ่มนะฮะหนุ่มสองบ่าวพาเที่ยวนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ปราสาทศีขรภูมินะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะที่ปราสาทศีขรภูมิครับ ครับเราก็เดินทางมาถึง ปราสาทศีขรภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในปราสาทกันนะครับว่า จะมีอะไรสวยๆนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงประมาณ บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ อ่าดูว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ อ๋อตอนนี้มีจุดจำหน่ายตั๋วด้วยครับค่าธรรมเนียมนะครับเข้าชมโบราณสถานปราสาทศีขรภูมินะฮะ ชาวไทยสิบบาทนะครับ อ่ะไปเราเข้าไปชมปราสาทกันพี่
โอเค
ครับผมเป็นปราสาทศีขรภูมิครับปราสาทศีขรภูมินะฮะ
สวยงามมากครับ
สวยงามจริงๆครับตั้งอยู่ในเขตบ้านปราสาทตำบลระแงงนะครับ
เป็นปราสาทนะครับที่ ทับหลังงามนะครับนางอัปราเด่นนะครับมีให้เห็นหนึ่งเดียวในไทยนะครับเดิมปราสาทศีขรภูมินั้นมีชื่อว่าปราสาทระแงงนะครับสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะฮะด้วยสถาปัตยกรรมแบบนครวัดนะครับเราจะเห็นปราสาทนะครับเป็นสีแดงนะฮะ และก็ล้อมรอบด้วยคูน้ำ ตั้งเด่นตระหง่านนะฮะ ช่วยให้ สะดุดตาเลยทีเดียวนะครับประกอบด้วยนะครับปางห้าองค์นะครับปรางองค์กลางนั้นใหญ่ที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ล้อมรอบ ด้วยปรางเล็กๆอีกสี่ปรางนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีทับหลังที่อยู่ด้านหน้าบันนะครับซึ่งทับหลังนี้ได้ชื่อว่ามีความสวยงามสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าทับหลังแห่งนี้ได้ผ่านเวลามาหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับลวดลายที่ประณีตนั้นที่ปรากฏนั้นเป็นรูปศิวนาฏราชนะครับศิวนาฏราชในท่ารำนะฮะอันอ่อนช้อยโดยมีเทพทั้งสี่องค์นะฮะรวมรายรำนะฮะนอกจากนั้นยังมีเสาหินสลักเป็นรูปนาม เป็นรูปนางอัปรานะครับถือดอกบัวที่สำคัญที่สุดนั่นคือรูปสลักนางอัปรานี้ เหลือให้เห็นได้พบเห็นเพียงที่เดียวแห่งนี้นั่นก็คือที่ปราสาทศีขรภูมิที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปราสาทศีขรภูมินะครับสร้างขึ้น เนื่องในลัทธิความเชื่อศาสนาฮินดูนะครับลัทธิไสยวินิกายนะฮะ ที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรนะครับหรือว่าพระอิศวรนะฮะเป็นเทพเจ้าสูงสุดนะครับเป็นศาสนสถานหรือว่าเทวสถานนะฮะที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนนะครับแผนผังหลักของปราสาทศีขรภูมิ หันด้านหน้าไปทางทิศตะวันออกและก็โดดเด่นไปทางปราสาทศีขรภูมิคือการก่อสร้าง เป็นปราสาทอิฐนะฮะเป็นการก่อสร้างปราสาทอิฐห้าหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันโดยมีปราสาท ประธานอยู่ตรงกลางและก็มีปราสาทบริวารอยู่รอบทั้งสี่มุมปราสาทแต่ละหลังมีลักษณะเหมือนกันนะครับเป็นปราสาท ที่ก่อด้วยอิฐนะฮะหินทรายและก็ศิลาแลงมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพิ่มมุมมีประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวนะครับ พื้นที่ด้านนอกปราสาทมีคูน้ำรูปตัว ซี นะครับล้อมรอบโดยเว้นพื้นที่นะฮะไปทางทิศตะวันออกและก็ทิศตะวันตก นะครับเป็นทางเดินสู่ปราสาทนะครับ นี่คือเป็นปราสาทนะฮะองค์เล็กนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ยังสมบูรณ์นะฮะที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งปราสาทที่ยัง สวยงามและก็ไม่แพ้นะฮะที่ใดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังนะครับนี่คือเราจะนำเสนอในสิ่งดีๆนะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปติดต่อไปทางอำเภอศรีขอรภูมิกันได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับนี่คือสระโบราณนะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับ เป็นสระโบราณล้อมรอบนะครับล้อมรอบปราสาทนะครับ ทั้งสองทิศเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม มีต้นโพใหญ่นะครับล้อมรอบอีกเช่นกันนะฮะ ขอฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกันแล้วกันครับช่องพี่บ่าวพาเที่ยวครับเรานำเสนอนะฮะการท่องเที่ยวต่างๆนะครับแนะนำสถานที่การท่องเที่ยวนะฮะสวยๆนะฮะไป ทุกสถานที่นะคุณผู้ชมมีสถานที่เด็ดๆสวยๆที่ไหนก็ แนะนำกับทีมงานของเราได้อยู่ใต้คลิปนี้เลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ เราก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและพี่บ่าวพาเที่ยวจะนำเสนอและก็จะพัฒนาฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆเลยทีเดียวนะฮะเรายังไม่ใช่ช่องที่ใหญ่โตอะไรนะฮะเราเป็นช่องสมัครเล่นก็ต้องขอกำลังอกกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อจะทำสิ่งที่เรารักนะฮะพัฒนาสิ่งที่ตนเองรักให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะฮะติชมกันได้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ครับโอเคครับ <laughs> เราก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวรอบปราสาทกันไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ครับโอ้โหปราสาทสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับอือหือ
สวยงามมาก อืมเป็นประวัติศาสตร์ที่ควรจารึกไว้เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่อ่า
น่าสนใจน่าเที่ยว
ไม่ควรพลาดแล้วก็อ่าไม่น่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนไม่มาเที่ยวนะครับผมรับประกันได้เลยว่าจะพลาดมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องเพราะว่าเป็นสถานที่น่าสนใจน่าท่องเที่ยวน่าน่าศึกษาประวัติศาสตร์ของของตรงนี้พ่อขึ้นเอ่อศิลปากรอยู่แล้วครับ
ครับเป็นหนึ่งเดียวใน ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับขึ้นกรมศิลปากรนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับต้องจารึกไว้เลยทีเดียวว่าณจุดๆตรงนี้มีเมืองโบราณอยู่ตรงนี้อ่าเราอ่ามาเที่ยวเมืองโบราณในสมัยโบราณสมัยขอมสมัยก่อนนะครับว่าอืมเขาทำอะไรไว้ให้กับลูกหลานได้ชมกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ นั่นแหละเป็นพันกว่าปีเลยนะครับ
ครับผมเป็นพันๆปีเลยทีเดียวนะครับทุกๆที่เลยทีเดียวนะครับ
เที่ยว ครับผม
อืมนั่นแหละสองบ่าวเรานะครับ
ครับผมพี่บ่าวพาเที่ยวครับ
อาจจะมี อ่าพี่บ่าวพาเที่ยวอาจจะมีบางคลิปที่ไม่เจอพี่บ่าวอาจจะติดธุระบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ว่ากันนะครับอืมถ้าติดธุระผมก็มาคนเดียวนะครับไปคนเดียวนะครับเป็นบางที่เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
อ่ะต้องขอฝากคุณผู้ชมมาด้วยกันแล้วกันพี่อ่ะช่อง
ครับผม ขอกราบขอบคุณช่วยติดตามนะครับติดตามกด ดิ่งกดไลค์หรืออะไรแล้วแต่นะครับของพี่บ่าวพาเที่ยวใน YouTube นะครับ ช่วยติดตามแนะนำหรือว่าบอกผู้คนหลายๆคนว่าเออพี่บ่าวพาเที่ยวนี่คือเป็นอ่า YouTube ที่ทำคลิปไว้นะครับช่วยแนะนำช่วยติดตามให้มากๆนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ถึงจะเป็นน้องใหม่นะฮะแต่ว่าเราใจรักนะครับเรา
ครับผม ใจรักในส่วนนี้นะครับ
ใช่เรายังไม่ใช่มืออาชีพเราเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะฮะก็ต้องขอเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
อืม ใช่ใช่ โอเคครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่บ่าวพาเที่ยวน้อยอย่าลืมกันแล้วกันครับครับ
ครับพี่บ่าวพาเที่ยวนะครับ YouTube นะครับ